แล้วก็จะเสิร์ฟต่อครับนครปฐมแม็กตอบิโดเสิร์ฟมาลูกนี้แม่เขาแรงจริงๆครับน้องแม็กตอบิโด
เสิร์ฟหนักๆอย่างนี้แน่เลยครับฉายามาได้มาเนี่ยแหละครับ โอ้ยลูกนี้มีหยอดครับโอ้โห
โอ้
มีผ่อนมีหนักแล้วมีหลอกอ่ะ เนี่ยนะครับเกมรับของนครราชสีมาต้องอ่านด้วยนะครับแหมเอามาดู
แม่ สุพรรณก็มีอะไรนะฉายา sniper อยู่นะ
โอ้โห
แอตเต้อะไร sniper นะแต่ละทีมก็มีฉายากันหมดนะฮะ
นี่ แล้วดูลูกนี้ครับ
หยอดนะ เนี่ย
เนี่ยครับ ปั่นเลยนะปั่นหยอดเลยลูกนี้เนี่ยโอ้โหหลัง
ฝ่าเท้า
เท้าอ่ะ
ฝ่าเท้าครับ
ปั่นหยอดหยอดแล้วลงสวยด้วยครับเนี่ยครับคู่ต่อสู้ต้องระแวงอ่ะ มาอีกแล้วครับโอ้โห
ไม่ได้อยู่หลายกลุ่มครับ ไม่ได้อยู่หลายกลุ่ม
โอ้โหเสิร์ฟปั่นหยอดลูกนี้ลงจุดเกรงใจเลยครับดูสิครับ
ครับ ไม่ให้เสียงกันเลยครับโอ้โห
ขยับเข้ามาทั้งคู่ครับแต่ไม่เล่นเลยไม่มีใครเล่นเลยครับอย่างที่คุณนัทบอกครับไม่อ่านลายกันไม่อ่านลายกลุ่ม
ครับ